สำบายดีสวัสดีสกาพี่น้องมาพบพ้อกันกับสาวถาดพลุในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ หนุ่ย สิมารีวิว เพราะว่าสิได้ลงโปเตตกินบ่ได้แล้วพี่น้องเพิ่นออกงอกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีเสียงแทรกซ้อนนะจ๊ะน้องอยู่นำอันนี้คือโปเตตหัวน้อยนะจ๊ะพี่น้อง สังเกตนะพี่น้องตาอยู่นี่เฮาก็ตัดอยู่นี่ตาอยู่นี่เฮาก็ตัดอยู่นี่อันนี้สิได้อยู่ประมาณหลายต้นเนาะจ้ะพี่น้องหนุ่ยเซตให้เบิ่งเนาะจ้ะมาเบิ่งกันเลยจ้า เนี่ย หัวเมื่อกี้เนี่ยหน่วยสิได้อยู่4ต้นนะจ๊ะพี่น้อง เฮาสิหั่นตามตาตามนอแขนงที่เพิ่นออกเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ หน่วยก็สิมีพิเศษแน่เมื่อนี้ใส่เบิ่งว่าหลังจากเฮาเฮ็ดแล้วเพื่อสิบ่ให้หัวมันเน่าหรือก่อนที่เพิ่นสิเจริญเติบโตเฮ็ดจังได๋สิบ่ให้เกิดเชื้อรานะจ๊ะพี่น้อง อันนี้สิเป็น เบนตะลิด อันนี้สิเป็นขี้เถ้านะจ๊ะพี่น้อง ยากลูกน้อยสิรีวิวก็ได้ โกเห็นเติมมามัมดินคุระหัน อันนี้สิเป็นขี้เถ้านะพี่น้องโอ้ยคัดจังหวะลูกก็ได้เนาะขอโทษขออภัย จ้ำ ขี้เถ้ามันมีสองด้านก็ใส่จ้ำทั้งสองด้านอันนี้คือวิธีเด้อพี่น้อง การันตีหัวบ่มีเน่า มีด้านเดียวเฮาก็จ้ำด้านเดียว ขี้เถ้าที่เฮาก่อไฟก่อดังไฟนี่แหละพี่น้องโอ้บ่ค่อยติดปานใดเอามันติดได้พี่น้องนี่ มาจากพี่น้อง ส่วนบัดนี้ อันนั้นเป็นหัวน้อยโปเตตเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้สิหัวใหญ่ได้บัดนี้ อันนี้คือโปเตตใหญ่ที่สุดที่เฮาเสียไปบาร์บีคิวเนาะจ้ะพี่น้องห่อกระดาษฟอยล์เนาะจ้ะพี่น้อง หน่วยก็สิได้ ทำการตัดตามขั้นตอนที่หน่วยได้นำเสนอไปนี่แหละอันนี้ได้3ต้นหัวใหญ่เนี่ยเนาะพี่น้อง1 2อันนี้ผ้ามาได้เพราะมันติดกันให้คักเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็3หัวใหญ่เมื่อกี้ได้3เด้อจ้ะพี่น้อง ก็จ้ำ จ้ำไปเลย เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ หน่วยการันตีคือ ซีโบมีคำ